วันนี้จะพาทำสบู่น้ำมัน เป็นการทำแบบกวนเย็นนะคะ สูตรที่เราจะทำกันในวันนี้ก็จะเป็นสูตรข้าวหอม อันนี้ก็เป็นส่วนของน้ำด่าง น้ำด่างก็คือโซดาไฟกับน้ำเมื่อละลายกันแล้วก็จะได้เป็นน้ำด่างนะคะสำหรับวิธีการละลายน้ำด่างที่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องเทโซดาไฟใส่ลงในน้ำนะคะ เราจะไม่เทน้ำใส่โซดาไฟค่ะ เมื่อทำสารละลายด่างเสร็จแล้ว เราก็จะตั้งพักไว้ให้ความเย็นเท่ากันกับน้ำปกติ หรือว่าจะพออุ่นๆก็ได้นะคะ ให้แตะดูด้านข้างนะคะ ต้องละลายโซดาไฟให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือเป็นเม็ด น้ำมันรวม 400 กรัมก็ได้ชั่งเตรียมไว้แล้วนะคะสำหรับสูตรจะเอาไว้ใต้คลิป อันนี้ก็เป็นน้ำหอมสำหรับน้ำหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบ อันนี้ก็เป็นผงข้าวหอมที่ปั่นละเอียดนะคะ ก็คือเป็นข้าวหอมใหม่ที่เราจะปั่นเองก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบบที่ว่าเขาปั่นสำเร็จมาแล้วก็ได้นะคะ อันนี้เป็นผงข้าวหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งตัวนี้จะช่วยปรับทำให้สบู่เป็นสีขาวนะคะ จะทำให้สบู่มีความสว่างขึ้นสำหรับไทเทเนียมไดออกไซด์ก็ตัวนี้จะละลายกับน้ำมันไว้แล้วนะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 หรือจะใช้ TD 1 ส่วนต่อน้ำมัน 2 ส่วนก็ได้นะคะ เมื่อละลายเสร็จแล้วก็ใส่ขวดแบบนี้ เมื่อจะใช้งานก็เขย่า เขย่าให้เข้ากันนะคะ ในส่วนของน้ำมันลี่ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเตรียมไว้แบบนี้นะคะ หรือจะใช้น้ำมันมะพร้าวแบบที่เราทำกับข้าวก็ได้นะคะ ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวที่เราใช้ทำสบู่นะคะ แต่ว่าลี่ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีไมก้าค่ะ ซึ่งเราจะปรับให้สบู่เป็นสีม่วง อันนี้เราจะทำเป็นกวนเย็นนะคะ กวนเย็นก็คือหลังจากที่ทำสบู่เสร็จแล้ว หลังจากที่เราตัด เราจะต้องเก็บสบู่ไว้อย่างน้อย 3 สัปดาห์นะคะ จึงจะสามารถนำมาใช้ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วสบู่ยิ่งเก็บนานยิ่งดีค่ะ ในเวลาที่นำมาอาบก็จะมีความละมุนนุ่มนวลต่อผิวเนาะ ทุกขั้นตอนต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนที่เราทำน้ำด่างนะคะ หรือแม้กระทั่งขั้นตอนที่เราผสมน้ำด่างกับน้ำมันก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เราต้องสวมถุงมือยาง แล้วก็ใส่แว่นตาป้องกันเพื่อไม่ให้สบู่หรือน้ำด่างเนี่ยกระเด็นเข้าตานะคะ ใส่น้ำด่างลงไปในน้ำมันเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใช่ไหมคะ เราจะแบ่งสบู่ออกเป็น2ส่วนลิจะทำเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือจะทำสีขาวแล้วก็สีม่วงนะคะ เวลาที่แบ่งสบู่ก็กะ ปริมาณแบบว่าให้น้ำหนักใกล้เคียงกันนะคะ หรือจะใช้วิธีการชั่งก็ได้นะคะ อันนี้ลิจะใช้วิธีการแบ่งสบู่ด้วยการกะเอานะคะ แต่ถ้าต้องการความแม่นยำในเรื่องของน้ำหนัก ก็ให้ใช้วิธีการชั่งสบู่นะคะ แยกเป็น2ส่วน อันนี้เป็นผงข้าวหอมค่ะ ก็จะใช้ประมาณ1ช้อน สำหรับผงไมก้านี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าอยากให้เป็นสีม่วงนิดหน่อยก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สำหรับน้ำหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้จะแบ่งประมาณ2ส่วนนะคะ นี่ใช้น้ำหอม 20 กรัมนะคะ ต่อน้ำมัน 400 กรัมนะคะ เมื่อความข้นได้ประมาณนี้เราก็จะเทสบู่ใส่โมลนะคะ สูตรนี้ทำไม่นานค่ะ เพราะว่าข้าวจะทำให้สบู่ข้นเร็ว แล้วก็ด้วยสูตรมีน้ำมันละหุ่งด้วยนะคะ ถ้าต้องการปรับให้สีม่วงมีความสว่างขึ้นอีกก็สามารถเติมทีดีลงไปได้นะคะ เราจะมาทำอีกส่วน ส่วนนี้เราจะทำเป็นสีขาวค่ะ อันนี้เป็นสีไมก้าสีทองนะคะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ อันนี้ปรับให้เป็นสีขาวตามความชอบนะคะ แล้วก็ใส่ผงข้าวหอมค่ะ น้ำหอมค่ะ เก็บไว้ในลังโฟมหรือว่าลังกระดาษก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดด้านบนไว้นะคะ เพื่ออบสบู่ให้ความร้อนมันกระจายทั่วก้อนนะคะ สบู่ก็จะเจลจนทั่วก้อน คือสีมันก็จะสม่ำเสมอ พรุ่งนี้ก็สามารถตัดได้แล้วค่ะ หลังจากที่ตัดแล้วต้องเก็บไว้อย่างน้อย 3 สัปดาห์นะคะ เพื่อให้น้ำด่างทำปฏิกิริยากับน้ำมันจนสมบูรณ์ เวลาที่นำมาอาบก็จะไม่มีการระคายเคืองต่อผิว อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำสบู่ข้าวหอม